สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่ภาก็ พาเพื่อนๆทุกคนมาดูความเคลื่อนไหวในสวน นะคะ ถึงจะอยู่ไกล แต่ หัวใจพี่ภายังอยู่ใกล้นะเพื่อนๆ วันนี้คนงาน พี่สาวพาคนงานมาทำ ดายหญ้าให้พี่ค่ะ ก็เลยมา นั่งคุยกับเขา ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆริมสระนะคะ ริมฝั่งสระนะคะ ก็จะ รอบๆริมสระก็จะเป็นป่ามะขามหวานแล้วก็ ต้นไม้อื่นๆ คือพี่ภาปลูกผสมผสานกันค่ะ พี่สาวก็ทำไปก็ เอาหญ้านะคะ ไปโยนให้ปลา กินเลี้ยงปลาไปด้วยค่ะ เป็นไงคะไฮเทคสมัยนี้ ถึงตัวเราจะไกลนะคะไม่เป็นอุปสรรค เลยนะคะ สมัยนี้ ติดกล้องวงจร ตัวถูกๆเองนะคะ ก็เราก็สามารถ เข้ามาดูสวนเราได้ตลอดเวลา วันนี้ได้คนงาน4คนนะคะ มาช่วยพี่ภานะคะ 5คนทั้งพี่สาวนะคะ ส่วนในท้องร่องนั้นก็จะเป็นพวก ผักค่ะ ผักบุ้งแก้วค่ะ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ตรงนี้นะจะ หญ้าตรงนี้2รอบแล้วค่ะ พยายามจะไม่เอา หญ้ามาฉีด หวังว่า เราจะสู้เขาไหวเดี๋ยวอีกหน่อย ถ้าพี่ภาได้ไปอยู่ที่นั่นพี่ภาก็จะใช้วิธีใช้เครื่องตัดหญ้าค่ะ รอให้ต้นไม้เราโตขึ้นอีกนิดนึงพอ เขามองเห็นง่ายๆก่อน จะได้ปลอดภัยสำหรับเครื่องตัดหญ้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้สวนพี่ภาด้วยนะคะ ตอนนี้รกมากเลยค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ